หล่อหรูดูแพงนะครับ แต่ราคาวันนี้จับต้องได้แล้ว เหลือไม่กี่แสนเท่านั้นนะครับ กับเจ้า F30 คันนี้นะ และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว M Sport แท้ด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดาอ่ะคันนี้คือรถอะไรนะครับ คือเจ้า BMW นะครับ รหัสรุ่นคือ 320i M Sport นะ เป็นโฉม F30 นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยต้นตาลนะครับทำให้ใหม่หมดอีกแล้วนะครับ ให้ความหล่อลงตัวนะครับ ได้ไปก็พร้อมใช้งานพร้อมขับเท่ๆหล่อๆ พร้อมรับหญิงอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ ด้วยชุดแต่งนะครับอ่ะจากเดิมเนี่ยเป็นตัว M Sport นะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นตัว M3 Look นะครับ เพิ่มความเท่เข้าไปนะครับ ยังไม่พอกระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นตัวกิวคู่พร้อมแถบ 3 สีแบบนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นหน้าติดตั้งให้ใหม่เช่นกันนะครับ เป็นตัวคาร์บอน Kevlar แท้นะครับ ไฟหน้าเดิมๆเนี่ยโอ้โห ดูดิ ใสมากๆนะครับ มาพร้อมตัววายวงแหวนนะที่มาจากโรงงานที่เป็นเอกลักษณ์ BM ใช่ไหมครับ ถัดมาล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นตัว BBS นะ เป็นตัวfor forming ก็คือล้อน้ำหนักเบานั่นเองนะครับเลือกใช้เป็น 5 ก้านสีดำแบบนี้นะ ก็ทำให้ตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ ลงตัวแล้วนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัว M อันนี้คือสัญลักษณ์แท้จากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบคาร์บอน Kevlar เนาะ สเกิร์ต M นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวสติกเกอร์คาดให้นะครับแบบนี้ ครีบนะครับก็เป็นตัว shark fin เนาะมาจากโรงงานหลังคานะครับ เจ้าของเก่ามีการ wrap สติกเกอร์มาเป็นแบบดำเงาให้ด้วยเนาะคล้ายๆ พวกหลังคาแก้วอะไรประมาณนี้นะไฟหลังติดตั้งใหม่เป็นตัว M4 นะครับเป็นแบบคาร์บอน Kevlar แท้เช่นกันนะครับและกันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับเป็นตัว M3 Look รอบคันเนาะก็มีความซิ่งมากขึ้นสปอร์ตมากขึ้นนะครับท่อก็ทำมาให้ใหม่ด้วย เป็นของ Akrapovic ปลายท่อคู่แบบนี้นะครับไฟท้ายเดิมเนี่ยไม่ต้องแต่งเพิ่มก็สวยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นตัว LED เส้นคู่แบบนี้นะครับ M3 ก็ติดให้ครบชุดแบบนี้นะครับนี่ภายในไม่ธรรมดา เพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัว M แท้เป็นสีแดงมาจากโรงงานนะครับ เป็นพวงมาลัย M 3 ก้านเนาะเดินได้ 3 สีแบบนี้โอ้โหถ้าไม่ใช่ตัว M Sport เนี่ยจะเป็นตัวแค่ Sport Line จะเป็นพวงมาลัยอีกแบบนึงนะ จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ คอนโซลกลางมีการทำแบบคาร์บอน Kevlar เป็นแบบ dye คาร์บอนมาด้วยนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยตัวผ้า Alcantara นะครับ เขียนว่า Performance แบบนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งอยู่ที่ 170,000 กิโลนะครับ เป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอนะ จอได้ตัวจอยาวจอใหญ่นะครับ รับพร้อมนำทางด้วยนะครับ ขออนุญาตมาดูประวัติกันเล็กน้อยนะครับ เข้า Vehicle Information นะครับ แล้วก็ Status นะครับแบบนี้ แล้วก็เข้าที่ Service Requirement นะครับ มาดูว่าเขาเข้าศูนย์เป็นอย่างไรนะเราสามารถดู history ได้นะครับ แบบนี้เลยนี่ไมล์แท้ไม่แท้สามารถตรวจสอบจากตรงนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหมเข้าศูนย์นะครับ ล่าสุด153,000 กิโลปี 22 นะครับ เข้า GCR ไป 22 เหมือนกัน137,000นะครับ128,000 99,000นะครับ 98,000 91,000 79,000 เห็นไหมก็เป็นการ service ที่ศูนย์ BM นะครับ Vehicle Check นะครับผ้ามุงผ้าเบรกเนี่ยถือว่าโอเคหมดเลยสมบูรณ์หมดเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วกันนะ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ เครื่องยนต์ก็โอ้โหเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ Twin Power Turbo นะก็ถือว่าค่อนข้างแรงเสียงเงียบนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้ก็ทำต่อยอดไม่ได้ยากด้วยนะครับโครงสร้างหลักนะครับด้านหน้าบอกเลยว่าสวยมากนะครับเห็นไหมบาร์โค้ดต่างๆมาจากโรงงานนะครับคานหน้าคานกลางนะครับฝาโปร่งนะครับแท้ๆเดิมโรงงานเลยนะแต่ว่าคันนี้นะครับมีตำหนิอยู่1ที่นะครับก็คือฝาท้ายนะครับเดี๋ยวพามาชมนี่ก็คือบริเวณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยถือว่าทำมาค่อนข้างดีเพราะว่าเจ้าของเก่าซ่อมศูนย์ BM นะครับแต่ว่าเม็ดอาร์นะครับมันบางลงไปเล็กน้อยนะครับเห็นไหมแทบไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับฝั่งนี้จะมีเม็ดสปอตนะครับที่อาจชัดเจนกว่านิดนึงนะครับประมาณนี้แต่ว่าด้านล่างนะครับผมรื้อดูหมดแล้วนะครับเห็นไหมพวกกาวต่างๆของตัว BM เนี่ยยังอยู่ครบหมดนะครับก็เดาว่าน่าจะประมาณว่าเบียดแถวๆนี้นะครับหรือไม่ก็ของล่นใส่นะครับทำให้ตัวโครงสร้างมีการซ่อมมาเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ถ้าใครรับได้ก็โอเคนะถ้ารับไม่ได้ผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะแต่ว่าราคาไม่ควรผ่านเพราะว่าราคาดีแล้ววันนี้นะครับจากป้ายแดงเท่าไหร่ประมาณ2ล้านกลางๆถึง2ล้านปลายเนาะเป็นตัว M Sport ใช่ไหมแต่วันนี้ต้นตาลเนี่ยเสนอขายพร้อมแต่งหล่อๆนี่นะในราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะ F30 320i M Sport แท้นะครับปี 15 แท้ๆนะที่สำคัญออกรถเพียงบาทเดียวด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง7ปีนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ผมมีไฟทุกที่ทั่วประเทศนะถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญก็ยังมีการรับประกันเครื่องเกียร์1ปีนะครับแล้วก็สุดท้ายซื้อรถต้นตาลนะครับต้องได้แบบนี้แหละรถแต่งเท่นะครับมีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน